สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศอินเดียถือว่าหนักหน่วงที่สุดในโลก ณ เวลานี้นะครับ เพราะว่าในช่วง 5 วันที่ผ่านมา ยอดผู้ติดเชื้อแต่ละวันนะครับทะลุหลักแสนเลยทีเดียว โดยในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีผู้ติดเชื้อ 349,691 ราย ถือว่าเป็นวิกฤตแห่งชาติเลยทีเดียว นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีนะครับออกมาพูดในรายการวิทยุนะครับบอกว่าสถานการณ์ครั้งนี้ถึงกับสั่นคลอนประเทศอินเดียเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามรัฐบาลของนายโมดีนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าที่ผ่านมาปล่อยการ์ดนะครับการ์ดตก ปล่อยให้มีการชุมนุมทางด้านศาสนาหรือว่าทางด้านการเมืองนะครับที่คนหมู่มากทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ ล่าสุดนะครับอินเดียมีผู้ติดเชื้อ 17 ล้านคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 193,000 กว่าคนนะครับอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากร 1.3 1,300 ล้านคนนะครับถือว่ามีประชากรเยอะนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมนีนะรวมทั้งประเทศต่างๆทั้งหลายโดยเฉพาะประเทศจีนขณะนี้กำลังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออินเดียนะครับในเรื่องอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ในเรื่องของ ตัวยาหรือว่าวัตถุดิบในการผลิตวัคซีนครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ยน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง b ี a อ Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ